ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ขอบสนาม TOP สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกยิงโหดจริงไม่ติงนังของไทยลีกปี สองพันสิบเก้า อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับสิบมาถึงไหลออกซ้ายแหวกว่ายถึงพี่อภิวัตจัดการซัดโค้งโค้งงงงวยไหลย้วยชิงเสาเข้าประตูโกยืนดูด้วยความเหวอบวกเอออีกนิดหน่อยจ่อยเลยสิครับผมดูครับสะบัดหลบตบด้วยขวาห้าริกเตอร์เผลอเพียงแวบเดียวบอลแม่งเลี้ยวเข้าไปแล้ว อันดับเก้าลุยเข้ามาไม่มีปีมีขลุ่ยไม่คุยไม่พูดวิ่งรูดออกมากดขวาเต็มข้อพ่อตกใจพุ่งไปปัดหวังสกัดทันดันช้าไปเสี้ยววิอสุจิพุ่งเลยดูอีกทีมีอีกมุมครับโยนให้ตกใส่ขาพาไปเที่ยวเลี้ยวลัดเลาะซอเข้ามาพาเข้าวินฟินเป็นที่สุดครับ อันดับแปดจากขวามากลางเห็นทางมันเหมาะเหม็งจัดการเล็งจัดวิถีขยี้ด้วยขวาพุ่งหาเบาๆได้เข้าจุดหมายตายไปหนึ่งศพจบทีวีครับนี่ฮะเหมือนยิงไม่แรงแต่แซงไปสามเสาไฟไวเหมือนสายฟ้าคว้าไม่ง่ายกลายเป็นเข้าเราไปอันดับต่อไปดีกว่านะครับ อันดับหกฉกด้วยซ้ายสลายกำแพงทะแยงเสาแรกแหกสนิทสิทธิ์สายหน้าคว้าเพียงลมกระผมขอรีเพย์ด้วยครับดูอีกทีฮะกำแพงเหลืองเรืองสง่าตายหาเรียบเงียบไม่พูดยืนตูดเกรงจากสำเพ็งเข้าเยาวราชไม่มีพลาดสักนิดเดียว อันดับห้าบอลลอยขึ้นฟ้าข้ามมาจากอ่าวไทยตกในอันดามันก่อนลั่นเต็มข้อท่อก็แต่งแรงร้อยสี่ผีจับยัดไอสัตว์โคตรสวยครับ ดูฮะระยะไกลพิษภัยเหมือนไม่ค่อยมีเจอดีจนได้บอลสายไม่นิ่งยิงโหดเหมือนโกรธเมียได้เฮียวันใหม่ อันดับสี่พิธีไม่ต้องมากให้ยากเยอะเจอปุ๊บทุบด้วยวอลเล่เช็ดแค่มองไม่ทันพลวันไปหมดเรื่องสลดบังเกิดไปดูรีเพย์กันเถิดครับดูครับเคลียร์ไม่ดีปรีกองไม่ต้องโทษโจทย์สวนด้วยขวามาเยี่ยงพายุทะลุนิ้วปลิวเข้าไปเลย อันดับสามนี่ก็ไม่ถามไถ่ไฟรู้กูจะยิงชิงเอาเร็วเอลเคลสเซตเคบาตี้เจอดีเสาแรกหน้าแห่กันไปเลยครับ ดูอีกรอบไม่ชอบก็ตามใจฮะบอลไหลถึงเฮเบอร์ตี้ไม่มีรีรอจัดล่อสดหมดถุงสะดุ้งกันทั้งเมืองทอง อันดับสองโยนให้เพื่อนมงเจอส่งกลับตับแข็งบอลทะแยงเข้าพิธีวัฒน์ซัดจากเชียงรายหายเข้าตราดปาดมาปัดไอสัตว์ไม่ทันจริงๆนี่ครับเคลี้ยงงูไม่พ้นคอเจอรอแดกแหวกพงหญ้าอยู่หน้าท้องนาขาซ้ายกดซัดอัดสุดแรงแม่งเข้าโคตรงาม อันดับหนึ่งน่าทึ่งที่สุดสะดุดทั่วโลกโยกจากริมขวาบอลถลาเข้าในอะไรดนใจก็ไม่รู้ตีลังกาคู่มาเฉยเลยร้องเฮ้ยกันทั้งโคราชเลยดูครับนึกว่าดูซึบาสะในไทยลีกฉีกจากขวามาตรงกลางทางถามใครจะจัดการลูกนี้ยังไม่มีคำตอบแม่งก็มอบขาคู่เลย และนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากดูและชอบใจปุ่มหัวใจอยู่ใกล้ๆกดให้เราด้วยนะครับและกลับมาพบกับขอบสนาม TOP สิบ ได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม